สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามแลงๆ พี่น้อง ฮักก็มาแต่ตึกแหพี่น้องเนี่ย ฮักก็มาแต่ตึกแห ไปกับบ่าวเกาหลีแน่ แล้วก็แฟนน้องแอนจี้ แล้วก็บ่าวเรือง บ่าวใหม่ ห้าคนไปนำกัน ได้ก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย ปลาขาวน้อยห้าหกตัว แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง พอแล้วแลง <laughs> ได้ก็บ่พอหลาย มื้อนี้ก็สิพาเฒ่าแม่ออกไปหาหลานน้อยอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ออกไปหาน้องเจมมี่ก่อน วานนี่บ่ได้ออก บ่ได้ออกมาบ่แม่นสองมื้อแล้วบ่นี่ สิบ่จื่อพี่น้องเอ้ย จักแม่นจักมื้อเลย สองมื้อสามมื้อแล้วบ่จักบ่ได้ออกนะ ไสระบุเฒ่าแม่ก็ได้ พาเพิ่นออกไปหาหลานน้อยซะก่อนมื้อนี้
ปลากระเจใส่มาตัวนี้
ไป <laughs> สบายดีป่ะลุง <laughs> มา มา สบายดีป่ะลุงกันเร็ว ไปไป ข้อยบ่ให้ไปนำได้ซะ โอ้ย เก่ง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  เจ้าสิไปไส ไปเล่นนำหำน้อย
เล่นนำหำน้อย
เล่นน้องเจมี่
รถจ้ะ
เจ้าสินั่งทางไหน
นั่งหน้า
นั่งทางหน้าบ่ โอ้ย คนน้อย
เขาบ่อยากสตาร์ท
ฮะ บ่อยากสตาร์ทได้สิไปได้ ไป
สบายดีพี่น้อง จะออกไปจอบหลานชาย
ไปเล่นนำหลานก่อน
หลานน้อย ออกไปส่องเบิ่งหลานน้อย
จักมื้อแล้วเฮาบ่ได้ออกยังไง ออกแต่มื้อก่อนบ่
ออกแต่มื้อก่อน
มันคือเนาะ จูงรถซะก่อน เอ้า
พอมเข้ามาแล้วทางพอมแล้วว่ามันนั่น
เป็นจั่งใด
มันสิลงสบาย
โอ้ จัก
บ่ได้หายได้ห้อง
เอา ล้มซะเนาะ ล้มซะเนาะ ไปแม่
เดี๋ยวเบิ่งนี่น้อยเนาะ
ไป งัวกะเตรียมมาเข้าคอก ไปบ่
มาเด้อ กันสิไปอะไร
หนูน้อย ถ่าแน่ว่าซั่น
ไปแน่ สิมาไว้
เบิ่งแม่ครับ ปลดเหล็กก่อน
จะคือปิ้นขึ้นไปนอนนั่นบ่ได้
ฮะ
จะคือปิ้นขึ้นนั่นน่ะ
ปิ้นแนวไหน
ปิ้นอันนี้ขึ้นนะ
ปิ้นกล้องนะ
เพ่นให้แบบจ้ากับตา
ไผประเทศนะ ประเทศเคยไปก่อนนี้
แบบจ้า
น้อยค่อยขี่ไปพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้ว พี่น้องเอ๋ย เจมี่วาร์ดี้ไปทางไหนล่ะเจมี่วาร์ดี้นี่ ก็มีเป็ดน้อยกิบกิบกับกับ
นี่จะเด็ดนะ
โอ้ลูกชายเป็ดเออเจนเสียงกิบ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 อยู่ น่ะซุ่มมันเด้ ขึ้นไหมลูก
ง่ายเลยค่ะ
หายอยู่แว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 ่อยู่แท้ นอนอู่วะเดี๋ยวนี้ นอนอู่ใช่ไหม ใช้แมนไปใช่ใช่ ใส่เสื้อให้อยู่บ่นั่นน่ะ ปกไว้แน่ ใส่เสื้อให้อยู่บ่
ใส่อยู่
โอ้ยยังวันตอมมัน
ยังวันกระตอมลูก แม่กินเฉย
เนี่ยเฮาก็เป็ดไปแล้วทีนี้เฮาก็มาเอากินนมแล้ว
ส่วนตีนมันคือนั่นอยู่
เป็นหยัง
มันส่วนผ้าห่มแล้ว
ดวงได้ค่ะ
น้องน่ะมาไหม เอามาหน่อย
ไหมเอาเล่นน้องไหม
เอาหน่อย กินนมแล้ว
ไผเลี้ยง
ออกกันคนละ 100 กับคน
กินไปแนวนี้ กินไปแนวนี้แต่ละมื้อ
แต่ละมื้อหยังเขาก็กิน
หัวบิด
ได้ยินว่าว่าหันว่า ยึงท้องพี่น้องเอ้ยตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ปกติแล้วล่ะว่าจิ
บ่ได้หายแล้วว่า
กินได้แล้วกันเนาะ
เออแล้วก็นอน โอ้ยดอกคันเพิ่นอยู่ดี มึงทาขี้หมีมึงทาหยังใส่
ย่างไก่แล้ว
เอามา
เจมมี่ขี้ดื้อ
พลัง
ตุ้ม
เสียไฟเมนค่อยฮ้อนๆ เดี๋ยวนี้นะ
คนกระหอง
เจมมี่ขี้ดื้อ
มีคนบ่มีอารมณ์เนาะ
ลิ้นใหญ่
แบบอีนิดแต่ยังน้อยอีนิดก็แนวนี้แหละ
ระเบาลิ้นใหญ่พี่น้องเอ้ย เจมมี่
ได้บ่
เจมมี่
เฮ็ดได้กินปลาใช่นะ
ดวงให้มันเรียบเบิด
ปลานะ โดยถ่ายอยู่นอกนะฮ้อนแต่
กูก็เอานำแล้วว่ะ
ถึกจังหันอยู่
บ่ได้
ดวงบอกอยู่ ได้กับบ่ไรขาวห้าหกโต กับปลาดุกตัวหนึง
ดวงได้หลายเติบบ่
มันได้ปลาดุกและตัวใหญ่นะ
ใหญ่ตัวนึงกับปลาดุกน้อย
ขาว
มันก็ได้หลายกว่า
น้อย
บ่แบ่งเอา
บ่ได้แบ่งเอา ย่านชูบ่มีแนวกินก็เลยบ่เอา
ไม่เรียบเนาะ พอได้กินอยู่
ออกไปเฮ็ดกินโลดว่ะ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย แมงวัน
มุ้งก็บ่มีนะมุ้ง
มุ้งขาดบ่มีบ่แถวบ้านแหกมาตุ
จักแล้วบ่ได้เบิ่ง นั่นแก๊สมันจะออกบ่ได้บ่
จักดิ หามุ้งขาดแล้วมา
เบิ่ง
ใส่ นี่แมงวันไหนบ่แมงวันนะมือนะ นอนกดจอด
โอ้ขนาดถ้ามันอยู่ดีมีแฮง
อันน่ะของอัน
อันนั้นของแม่กินแกงหน่อไม้มื้อ
สิแม่นพิษแกงหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย
เออ พิษแกงหน่อไม้
เนาะ ต้องใช้พิษแกงหน่อไม้นั่นแหละ
เขาใส่ข้าวเบือขุ่นๆ ซะ
ได้ยืงติ
ก็ยืงฮอด
ถ่ายแล้วบ่เนาะ
เจ้าบ่จิ จิ บ่ทำยังถ่ายแล้ว ตาย จักมื้อล่ะ มันหกเจ็ดมื้อแล้ว
ยังบ่ถ่ายอยู่
อื้อ มื้อนั้นที่ละหาแล้วเฮาออกมามื้อ
ว่าอันนี้ก็ได้
อื้อ
ยังบ่ถ่ายเลย
บ่ถ่าย ปกติแต่ละคนน่ะก็สองมื้อสามมื้อมันก็ได้ อันนี้หลายมื้อ
พู้นหนูน้อยอยู่พู้น
ท้องบ่ได้ฮ้องบ่ซะ ท้องบ่ได้ฮ้องโอ้เอกบ่ เหี่ยวน่ะรู้อยู่บ่ เหี่ยวรู้อยู่ แต่เหี่ยว เจ้าก็บ่กินข้าวมันก็ตายเนาะ นี่เด้ ไปแม่ไปกินนำเอื้อย
น้อยมาดู มาเบิ่งดูอาหารสต็อกไอ้จี้นี่ อาหารสต็อกไอ้จี้มาเบิ่งดูนี่ ไข่จักถาดอันนี้นะ ปาดเธอ มันคือมาตุนไว้คักแท้อันนี้ โอ้ สองถาดพุ้น
เจ็ดน่ะมาบ้านนี่ จักเจ็ดมา
กักตุน เจนี่ลงแล้วว่าซะ
จัก บ่จิ
ซื้อมาสองถาดว่าซั่น
มันมาบ่มื้อนี้
มาแต่ว่า
มันบ่ได้ขึ้นมาบ่มื้อนี้
ลงมื้อนี้
มีน้ำกินอยู่บ่ลอยเป็ดน่ะ หึ เป็ดไผนี่นะ แม่นบ่ สอง สี่ หก แปด เก้า โต ใส่เบิ่งอยู่น้ำ เอาน้ำมาให้น้องหน่อยติ พูดแล้วลอย พูดแล้ว คือบ่มีน้ำกินเป็ดเพิ่นก็ได้ มีบ่แนวตัก แนวตักน้ำ เอาจอกนั่นหลาย เด้นะ เตียงไอ้จี้นะ รถหมู่เพิ่นมา หลายคน เด้น่ะ นั่นนะ แคมมือเจ้าน่ะ โดย ยังบ่ทันถิ่ม พี่มาตักเอาอยู่พี่ บ่มีบ่อยู่ไห้พุ้น เป็ดไผจี้นี่นะ เป็ดไผนี่
เป็ดเฮา
มึงมาไส
ซื้อมื้อนี้
ซื้อนำไผนี่นะ
มันนะคำตัวใหญ่นะ สามตัว 100 นะ
มี มันคือบ่มีน้ำมันนี่นะ บ่ได้เอาน้ำให้มันกินติ
เขาก็เอามาวางนั่นนะ
เออ
มาวางสิค่ำนี่นะ
เด้หอยละไหนะ ร้อยละไหนะ เด้ไหแคมใดนะ นึกว่าเอามาค้างแต่เฮิงแล้วซะดอก หาก็เอามาว่าซั่น จักสามตัว 100 บ่นี่นะ
แม่น
เออ
เอา 21 ตัว เอาเก้าตัว
โอ้ สามตัว 100 หนึ่ง ซื้อมาเลี้ยง
เขาซื้อได้บ้านเฮาน่ะตัวน้อยๆนะ
เดี๋ยวสิมีอีหยังให้มันซั่นเลย
ซื้อหัวอาหารมาให้
เบิ่งว่าข่อยหาเอาอิหยังห้องให้ก่อน น่ะ กินนะฮะ ตักเอาอีก ตักเอาอีก กินน้ำแซวๆอยู่นะ เอาเต็มจอกเลยเด้อ โดย เป็ดไอจิ อยากกินน้ำ สามตัวต่อร้อย เปิดแนวใด เบิ่ง เบิ่ง เอา ตั้งเขาโลด เอาตั้ง ใส่นี่ ใส่เหล็กนี่ให้น้องนะ เด้ น้องสิมากินอยู่ดอก
เพิ่นย้าน
เพิ่นย้าน สิได้พากันเมือแล้วพี่น้อง อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้แล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี โดย บ๊ายบายป้าลุง บ๊ายบาย ได้ จุ๊บจุ๊บ โอเค